ขอเชิญร่วมงานพิธีพุทธาภิเษกเสมาเจ็ดรอบหลวงตาชัยวัดหินโค้งในวันพฤหัสบดีที่เก้าเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกณวัดหินโค้งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง กำหนดงานวันพฤหัสบดีที่เก้าเดือนพฤศจิกายนเวลา สิบห้านาฬิกาประกอบพิธีพุทธาภิเษกเสมาเจ็ดรอบหลวงตาชัยวัดหินโค้งโดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนั่งปรกอธิษฐานจิตพระครูบูรพาหลวงตาชัยวัดหินโค้งหลวงปู่ฮกวัดลาดเลืองสุขมาบลำบิดหลวงปู่ทองสุขวัดหนองคอหลวงพ่อลัดวัดป่าหวายหลวงพ่อเหินวัดห้วงหินหลวงพ่อประสงค์วัดท่ามะกอกหลวงปู่เปลววัดเจ็ดลูกเนินหลวงพ่อเชยวัดกระเฉดพระชัยเชษฐ์วัดหินโค้งภายในงานบูชาขันครูสองร้อยเก้าสิบเก้ารับฟรีพระหนึ่งเหรียญเพียงวันเดียวเท่านั้นกับมหาพิธีอันศักดิ์สิทธิ์งานพิธีพุทธาภิเษกเสมาเจ็ดรอบหลวงตาชัยวัดหินโค้งในวันพฤหัสบดีที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปณวัดหินโค้งอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง